ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นที่โฉนด3ใบนะครับติดถนนคอนกรีตเส้นนี้เลยนะครับ ติดถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับหน้ากว้าง อยู่ที่200 เมตรได้เลยนะครับ ปัจจุบันนี้ที่ดินปลูกยูคานะครับปลูกยูคาไว้นี่เลยนะครับแปลงนี้เลย นี่นะครับ โฉนด คุดแดงนส4จนะครับโฉนด3ใบนะครับ โฉนด3ใบรวมแล้วได้52ไร่นะครับที่ทางคุณพี่เจ้าของแจ้งมานะครับ แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับบัตรได้โฉนดมา2ใบนะครับอีกใบหนึ่งยังไม่ได้มานะครับ หลักเขตนะครับ ตั้งแต่ ติดกับสวนมะม่วงนะครับของเพื่อนนะครับติดกับสวนมะม่วงนู้นเลยนะครับ ติดกับสวนมะม่วง นู่นนะครับเลยตรงโค้งไปหน่อยนึงนะครับ ติดกับสวนมะม่วงแล้วก็ยาวตามถนน เนี่ยนะครับถนนคอนกรีตเส้นนี้ นะครับยาวตามถนนคอนกรีตเส้นนี้ ยาวไปนู่นเลยนะครับ แล้วทางนะครับถนนคอนกรีตก็จะโค้งออกไปนะครับแต่ที่ของเราก็ยังตรงไปนู่นนะครับ ยังตรงไปนู่นนะครับไปหาต้นไม้สูงๆนู่นเลยนะครับ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตนะครับ คร่าวๆนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก200เมตรนะครับประมาณ200เมตร นะครับโฉนด3ใบนะครับรวมแล้ว ที่ทางเจ้าของแจ้งมานะครับคร่าวๆนะครับ52ไร่นะครับ ตอนนี้บัตรได้โฉนดมานะครับแปลงหนึ่ง39ไร่ นะครับ39ไร่ แล้วก็4ไร่นะครับตอนนี้39กับ4นะครับก็ เป็น43ไร่ นะครับ ตอนนี้บัตรได้โฉนดมา2ใบนะครับ43ไร่นะครับ นี่นะครับรูปแปลง ก็จะระบุติดทางนะครับมาแล้วทางก็จะโค้งออกนะครับแล้วที่ของเราก็จะตรงมาอีก นะครับจึงตรงมาอีกนะครับเนี่ยนะครับ รูปแปลงนี้ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมเลยนะครับ แปลงนี้39ไร่นะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่ง นะครับ แปลงนี้4ไร่ นะครับแปลงนี้4ไร่ นะครับ4ไร่กับ39ไร่นะครับก็เป็น43ไร่นะครับที่บัตรได้โฉนดมานะครับ ยังเหลือ แปลงตรงนี้นะครับแปลงของพี่น้องกันทั้งหมดเลยนะครับ แปลง4ไร่ก็คือตั้งแต่มุมตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ นะครับมาถึงตรงนี้ ก็คือ นี่นะครับแปลง4ไร่นะครับแล้วก็ยาวไปนู่น แปลงนี้39ไร่นะครับก็จะติด พี่น้องกันเนี่ยนะครับติดกันแล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะครับ พอเลยโค้งพอถนนโค้งออกก็จะตรงไปนู่นนะครับไปหาต้นไม้สูงๆนู่นเลย นะครับ แล้วส่วนที่เหลือนะครับก็คือแปลงนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็คือแปลงนี้นะครับ รวมแล้วได้52ไร่นะครับ นี่นะครับตั้งแต่ หลักตรงนี้เลยนะครับก็คือ ไปติดกับสวนมะม่วง นะครับ ไปติดกับสวนมะม่วงตรงนู้น ที่ดินนะครับตั้งอยู่บ้านโนนสวนอ้อยนะครับ ตำบลสาราลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ถ้าเราออกจากถนนคอนกรีตวิ่งตามถนนคอนกรีตไปนะครับ900 เมตรก็จะเป็นถนนลาดยาง นะครับเป็นถนนลาดยาง นะครับ ออกไปก็900 เมตรก็เป็นถนนลาดยางเลยนะครับ แล้วออกไปด้านนี้ นะครับออกไปด้านนี้ก็ วิ่งตามถนนคอนกรีตไปนะครับ ไป1กิโลกับอีก700 เมตรนะครับก็จะเป็นถนนลาดยางเส้น2055นะครับ เส้นที่ตัดมาจากตลาดสาราลำดวนออกไป359นะครับ จากตรงนี้นะครับไปตลาดสาราลำดวนระยะทาง8กิโลเท่านั้นไปถนนสุวรรณสอน33นะครับระยะทาง8กิโลนะครับ ถ้าเราออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะไป ถนนสุวรรณสอน33นะครับจากแปลงออกไป8กิโลเท่านั้น นะครับถ้าเราออกไปแล้วเราเลี้ยวขวานะครับ ก็จะออกไป359นะครับจากตรงนี้ไป359 9.5 กิโลนะครับ9กิโลครึ่ง นะครับ9กิโลครึ่งเท่านั้น นี่นะครับก็คือจะติดกับสวนมะม่วงเลย ระดับนะครับด้านฝั่งนี้นะครับฝั่งสวนติดกับของเพื่อนเนี่ยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะต่ำกว่าถนน นะครับประมาณสัก50เซนนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ รวมๆแล้ว3พี่น้องนะครับ3พี่น้องต้องการขาย ทั้งหมดเลยนะครับทั้ง3ท่านเลยนะครับก็คือตั้งแต่ ติดกับสวนมะม่วงแล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะครับยาวไป นู่นนะครับไปนู่นเลย นะครับติดถนนประมาณสัก เกือบ200 เมตรนะครับหรือ200 เมตรประมาณนั้นเลย นะครับ แล้วลงไปนิดนึงนะครับก็ตรงนั้นก็จะเป็น สำนักปฏิบัติธรรม นะครับ ที่มองเห็น ตรงนั้นนะครับสำนักปฏิบัติธรรมก็จะอยู่ นะครับก็จะมองเห็นเลยนะครับ นะครับ ทางอีกโฉนดใบนี้นะครับยังไม่ได้มานะครับก็เลย ไม่รู้จำนวนที่แน่นอนนะครับเพราะว่า ทางน้องเจ้าของอีกท่านหนึ่งไม่อยู่นะครับก็เลยได้มาแค่2ใบนะครับได้มาแค่2ใบ ก็ รวมแล้วได้43ไร่นะครับแต่ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับแจ้งไว้ นะครับรวมทั้งหมดได้52ไร่นะครับ นี่นะครับหลักเขตก็ตั้งแต่สวน มะม่วงเนี่ยนะครับของเพื่อนเนี่ยนะครับก็ ตรงไปนะครับตรงไปนู่นเลยตามแนวรั้วแล้วก็ ยาวตามถนนคอนกรีตไปนู่นนะครับ รูปแปลงโฉนด3ใบรวมกันแล้วสี่เหลี่ยมเลย นะครับค่อนข้างจะสี่เหลี่ยม นะครับ นี่นะครับถนนกว้างรถวิ่งสวนกันได้สบายเลย นะครับ อยู่บ้านโนนสวนอ้อยนะครับตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ห่างตลาดศาลาลำดวนเพียงแค่8กิโลเท่านั้น นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ ถ้ามาเปรียบเทียบจากโซนฟิวเจอร์พาร์ครังสิต179กิโลนะครับ ตรงนี้ขึ้นอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ179กิโลถ้ามาโซนสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับระยะทางอยู่ที่154กิโลเท่านั้นนะครับ154กิโล นี่นะครับ คุณท่านใดต้องการหาที่ ทำสวนนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาโซนชลบุรีนะครับ ตลาดชลบุรีนะครับตลาดสดนะครับ หรือว่าแถวชายหาดบางแสนนะครับระยะทางอยู่ที่156กิโลเท่านั้น นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาโซน ฉะเชิงเทรานะครับเปรียบเทียบจากวัด พระพุทธโสธรนะครับวัดหลวงพ่อโสธรนะครับระยะทาง115กิโลนะครับ115กิโล โดยรวมนะครับก็จะปลูกยูคาไว้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับบัตรจะแจ้งราคานะครับพอดีทาง คุณพี่เจ้าของนะครับแจ้งราคามา ไร่ละ 250,000 นะครับตรงนี้ราคานี้ มาต่อรอง กับตัวคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงเลย นะครับ ต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนด3ใบนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับติดถนน ประมาณเกือบ200เมตรเลยทีเดียวนะครับ ชวนเพื่อนชวนพี่นะครับหรือชวนน้องมาหุ้นกันนะครับ ต้องการซื้อที่เก็บไว้สักแปลงเป็นมรดกให้ลูกให้หลาน ก็ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับตรงนี้ นะครับ ส่วนไฟฟ้านะครับก็ ยังมาไม่ถึงนะครับไฟฟ้าก็ยังอยู่ ด้านนี้ก็ประมาณ900 เมตรนะครับแต่สำนักปฏิบัติธรรม เขาต่อมาจากด้านหลังนะครับ นี่นะครับก็คือแบบนี้เลย ด้านนู้นก็ตรงนะครับตรงไปหาต้นไม้สูงๆนู้นเลยนะครับแต่ทางเราวิ่งโค้งออกไปแล้วก็ วิ่งออกไปอีกไม่ไกลนะครับก็จะเข้าหมู่บ้าน นะครับ การสัญจรนะครับรถก็จะวิ่งตลอดเลยนะครับ รถก็จะวิ่งตลอดนะครับการสัญจรรถวิ่งตลอดเลย นะครับเพราะว่าเป็นทางเชื่อมต่อ จากหมู่บ้านหนึ่งไปหาหมู่บ้านหนึ่งนะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์ 0980075266 นะครับ 0980075266 บัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับมารับชมพื้นที่จริงนะครับแล้วก็ คุยต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะครับเจ้าของ สามพี่น้องนะครับแจ้งไว้ว่าราคายังลดหย่อนได้นะครับต่อรองได้นะครับก็ ต้องมาต่อรองกับตัวเจ้าของโดยตรงนะครับบัตรก็แจ้งตามเจ้าของ นะครับเจ้าของตั้งราคาไว้อยู่ที่ไร่ละ 250,000 นะครับ ราคานี้ยังต่อรองลดหย่อนได้ก็ลองมาต่อรอง กับทางเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยกันทุกท่านนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่าน ไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ที่ดินแปลง39ไร่นะครับก็จะมี บ่อน้ำนะครับสระน้ำอยู่หนึ่งลูก นะครับมีสระน้ำอยู่หนึ่งลูกนะครับเดี๋ยวบัตรจะพา ไปชมนะครับ จะมีสระน้ำอยู่หนึ่งลูกนะครับที่ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับขุดไว้ เพื่อจะเอาน้ำมาสูบ รถยูคา ช่วงแล้งนะครับแต่ก่อนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยูคาก็เป็นยูคา แปลงนี้นะครับเป็นยูคาต่อสองนะครับ นี่นะครับก็จะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งลูกนะครับ นี่เลยนะครับ เนื้อที่บ่อตรงนี้นะครับก็ประมาณสัก200 ตารางวานะครับประมาณนี้ นะครับก็มีน้ำใช้นะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่ก็ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ ตอนนี้ก็ทางเจ้าของก็เอาผักกระเฉดน้ำมาปล่อยนะครับกับผักตบชวา นะครับก็เอาปลามาปล่อยไว้มั่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอกราบขอบพระคุณคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่ดินนะครับ52ไร่ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนด3ใบ นะครับ โฉนด3ใบรวมแล้ว52ไร่ ราคาไร่ละ 250,000ราคานี้ยังต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรง ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ